ท่านที่เคยได้ยินคำว่าแหล่งกำเนิดเศรษฐีที่นี่แหละครับ หมู่บ้านชีวาวัลย์ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยอีกฮวงจุ้ยหนึ่งเลยนะครับที่เรียกว่าแหล่งกำเนิดเศรษฐี หมู่บ้านนี้เป็นความโดดเด่นในเรื่องของฮวงจุ้ยปากทางเข้าครับทาง slope ที่จะขึ้นหมู่บ้านเป็นลักษณะของการเชิดที่ 45 องศาอย่างนี้เรียกเนินซับครับ สวัสดีครับวันนี้อาจารย์โชคนะครับอยู่ในหมู่บ้านชีวาวัลย์ครับท่านที่ต้องการซื้อบ้านในช่วงตั้งแต่ปลายปีนี้จนถึงต้นปีหน้าหลักของการเลือกซื้อบ้านที่ถูกต้องเป็นอย่างไรสำหรับหมู่บ้านชีวาวัลย์นะครับจุดเด่นนะครับท่านที่จะซื้อบ้านในช่วงเดือนธันวาคมของปีนี้นะครับจะเป็นวันที่เสริมดวงชะตาได้ตั้งแต่วันที่1ธันวาคมเป็นต้นไปการเสริมดวงชะตานี้จะยาวไปถึง70ปีครับส่วนการเลือกบ้านจะถูกต้องตามหลักนั้นจะต้องดูจากดวงเจ้าของบ้านครับว่าบ้านหลังนี้หันหน้าทิศนี้เหมาะสมกับใครดวงอย่างไรเป็นต้นแต่ถ้าสำหรับปีหน้าปี 2567 นี้นะครับโดดเด่นที่สุดครับคือทิศใต้บ้านที่หันหน้าทิศใต้จะทำให้ร่ำรวยเร็วขึ้นมากเลยทีเดียวหมู่บ้านแห่งนี้ มีฮวงจุ้ยที่ดีอย่างไร เราไปชมบ้านตัวอย่างกันเลยครับ คำว่าประตูมังกรหลายๆท่านสอบถามมาว่าเป็นอย่างไรในหลักของฮวงจุ้ยนะครับที่ถูกต้องคือประตูทางเข้าบ้านเนี่ยลักษณะเปิดกว้างออกทั้งสองด้านให้เท่ากันไม่ใช่ด้านใดด้านหนึ่งของหมู่บ้านชีวาวัลย์นะครับได้ดีไซน์ประตูไว้ถูกต้องแล้วคือเปิดทั้งสองด้านได้เท่ากันอย่างนี้เขาเรียกว่าปากมังกรกว้างท่านใดที่มีโอกาสที่จะเลือกบ้านขอให้เน้นย้ำเรื่องของประตูมังกรไว้เป็นที่ตั้งครับ สำหรับท่านที่เลือกการเลือกบ้านในหลักของฮวงจุ้ยนะครับโต๊ะกินข้าวเลือกยังไงถึงจะดีสำหรับการเลือกโต๊ะกินข้าวที่ถูกต้องนะครับอย่างแรกคือขาของโต๊ะกินข้าวต้องมั่นคง แล้วท็อปของโต๊ะกินข้าวจะต้องเป็นหินเท่านั้นนะครับเน้นว่าเท่านั้นบางบ้านชอบไม้ ไม้ก็พออนุโลมแต่ไม่ค่อยดีเท่าหินนะครับเพราะฉะนั้นให้ใช้หินแล้วจำนวนเก้าอี้ที่ลงโต๊ะทานข้าวถ้าลูกหลานเยอะให้ใช้เลขคู่ ลูกหลานน้อยก็ยังตรงเป็นต้องเป็นเลขคู่เหมือนกันแต่ว่าให้ดูพอจำนวนคนอย่าให้มันว่างมากไม่ใช่อยู่กัน3คนซัดชุดไปสัก18ตัวอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้นะครับในหลักของฮวงจุ้ยอันนี้ถือว่าผิดและการตกแต่งโต๊ะกินข้าวนะครับบางบ้านชอบเอาโต๊ะกินข้าวมานั่งทำงานซึ่งในหลักของฮวงจุ้ยนี่ถือว่าผิดมากโต๊ะกินข้าวต้องมีของวางแต่เป็นแค่ของบริโภคได้เท่านั้น นะครับและห้ามรกโต๊ะกินข้าวรกสุขภาพจะเกี่ยวกับเรื่องช่องท้องครับ สำหรับ Living Room นะครับ การเลือกและตกแต่ง Living Room สำคัญที่สุดคือเรื่องของการที่จะต้องโล่งโปร่งสบาย แล้วที่สำคัญคือเรื่องของ ceiling ฝ้าครับ ที่มีความยิ่งสูงยิ่งโปร่งยิ่งดี ถือว่าเป็นการเสริมเรื่องของธาตุลมที่อยู่ในบ้าน ในกรณีของการเลือก Living Room ถ้า Living Room มีปัญหา เช่น พื้นร้าว หลอดไฟขาดจะส่งผลหลักๆเลยนะครับ คือเรื่องของการเงินโดยตรงครับ ท่านที่มีความกังวลเรื่องห้องน้ำอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ สำหรับชีวาวัลย์ที่นี่หมดความกังวลไปได้เลย เนื่องจากว่า 1 เลยคือชักโครกของเขาไม่ได้วางเพื่อมุ่งหน้าไปทางหน้าบ้าน 2 เรื่องห้องน้ำกลางบ้านครับ หลักของการที่พูดถึงเรื่องห้องน้ำกลางบ้านที่ถูกต้องคือการจะต้องเดินวนรอบห้องน้ำได้สำหรับที่นี่เดินวนไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นหมดความกังวลเรื่องห้องน้ำหน้าบ้านได้เลยครับ สำหรับท่านที่เลือกเรื่องห้องพระนะครับ หลักของห้องพระที่ถูกต้องจริงๆ ถ้าในกรณีที่เราไม่มีประตูปิดมิดชิดนะครับ เราต้องยกสเต็ปแบบนี้ครับ เพื่อให้องค์พระอยู่สูงกว่าพื้นที่เราเหยียบย่ำนะครับ ส่วนท่านที่มีความกังวลเรื่องหน้าต่างอยู่ด้านหลังองค์พระไม่มีผลอะไรครับ เนื่องจากว่าขอแค่อย่างเดียวคืออย่าไปเปิด ให้แสงเข้ามาได้ยิ่งดีครับ ในหลักของฮวงจุ้ยโบราณเขาเรียกแสงส่องพระ คำว่า Master Bedroom มีสาระสำคัญมากมายนะครับตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบ ที่จะมาผลิตเป็นเตียงจนถึงการวางเตียงและลักษณะของห้อง เรามาเริ่มกันที่ลักษณะของห้องก่อน หลักของฮวงจุ้ยนะครับที่หมู่บ้านชีวาวัลย์นี้ข้อดีของเขาในการเรื่องห้อง Master Bedroom นะครับคือ 1 คือทิศทางของการนอน เพราะตอนนี้หัวนอนของเขาถูกหันไปทางองค์พระ แต่ถ้าท่านใดมีความกังวลเรื่องถ้าเกิดสมมุติว่าสวิตช์ไปอีกด้านหนึ่งหันทิศตะวันตกไม่ต้องไปกังวลครับ เราออกแบบด้วยผนังที่เป็นหินเท่ากับว่าเรานอนพิงภูผาครับ จะช่วยเสริมดวงให้กับเราได้ดีขึ้น ต่อมาครับการเลือกเตียง การเลือกเตียงที่ถูกต้องในปี 2567 นั้น แนะนำให้ข้างล่างโป่งครับ เพื่อให้ธาตุลมวิ่งผ่านได้ จะทำให้สุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ ท่านที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพช่องท้อง ป่วย ภูมิแพ้ หรือเกี่ยวกับเลือด ให้ใช้เตียงธาตุข้างล่างเป็นลมครับ จะดี สำหรับ Master Bedroom นะครับ ฮวงจุ้ยที่ดีอีกมุมหนึ่งเลยคือนี่ครับ มุมโภคทรัพย์ของห้องห้องนี้ ในกรณีของการออกแบบห้องโภคทรัพย์ที่ถูกต้องนะครับ อย่างแรกครับ เราแนะนำให้กุกระจกทุกด้านครับ ส่วนพื้นด้านล่างนะครับ แนะนำให้เป็นสแตนเลสขัดเงา และเอาตู้เซฟเข้าไปใส่เลยครับ หรือจะทำเป็นลิ้นชักที่เก็บแหวนเพชร เงินโฉนดที่ดินอะไรไว้ในห้องนี้ได้เลย เนื่องจากว่าเกิดจากแรงสะท้อนของกระจก นะครับ หาโอกาสออกแบบห้องนี้ดูครับ แล้วจะรู้ว่าทรัพย์เยอะๆเป็นอย่างไร ฮวงจุ้ยไม่ดีทีวีอยู่ปลายเท้าต้องบอกว่าไม่จริงนะครับณปัจจุบันเนี่ยทีวีเนี่ยเป็นจอพลาสมาดังนั้นเนี่ยจะไม่มีผลเรื่องของการสะท้อนดังนั้นตัวนี้ไม่มีกระจกอยู่ปลายเท้าแล้วครับสบายๆได้เลยท่านที่ติดทีวีดูทีวีแล้วนอนได้เลยครับ ตอนนี้ก็คงทราบกันแล้วนะครับว่าฮวงจุ้ยเศรษฐีเป็นอย่างไร ที่หมู่บ้านชีวาวันนะครับถือว่าเป็นอีกโจทย์หนึ่งเลยครับที่อยากจะให้ทุกๆท่านได้ลองมาเยี่ยมชมโครงการนี้ดูแล้วจะรู้ครับว่าฮวงจุ้ยดีๆเป็นอย่างไร สำหรับคำว่าฮวงจุ้ยดีนะครับมันมีหลายอย่างครับเช่นความหมายคือ1คืออยู่กันแล้วร่ำรวยจนชั่วลูกชั่วหลาน รวมไปจนถึงอยู่แล้วร่มเย็นโรคภัยไข้เจ็บไม่มาเบียดเบียน รวมไปจนถึงเงินทองล้นหลามเพราะฉะนั้นการเลือกฮวงจุ้ยที่ถูกต้องนะครับเป็นสาระสำคัญมากครับณปัจจุบันตอนนี้ ผมขอนำเสนอว่าหมู่บ้านชีวาวันถือว่าเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยครับที่น่าสนใจเลยทีเดียว สำหรับฮวงจุ้ยนะครับในปี 2567 ที่กำลังจะมาถึงนี้ผมต้องบอกว่าคงทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าฮวงจุ้ยยุค 9 กำลังจะเกิดขึ้นแล้วในเร็วๆนี้ฮวงจุ้ยยุค 9 ณ ปัจจุบันนี้จะอยู่ถึง 20 ปีนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปแต่สำหรับในจีนโบราณจะมีวันที่ 25 ธันวาคม 2566 นี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจะเป็นช่วงเปิดประตูแง้มให้ฮวงจุ้ยยุค 9 เดินเข้าไปดังนั้นท่านใดที่จะมีการรีโนเวทบ้านซื้อบ้านใหม่เรียนเชิญเลยครับหมู่บ้านชีวาวันถือเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยครับที่มีความว้าวอยู่ในตัว